สวัสดีเช้านี้นะครับ ตื่นเช้ามาครับ ปลาตายครับลอยเกิดเลยเพิ่งถ่ายน้ำเสร็จ ตาย20กว่าตัวครับ จาก500ตัวนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนถ่ายน้ำตื่นเช้ามามีงานเข้าเลย ปลาตายครับน้ำเน่า เช้านี้ที่ทุ่งนาผม กักตัวนะครับ ก็เป็นแบบนี้กิจวัตรประจำวันครับไปหาปลาถ่ายตื่นมาก็เจอน้ำปลาตาย ผมก็เลยถ่ายน้ำถ่ายอะไรก็เพิ่งจับโทรศัพท์มาถ่ายให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งลูก แล้วผมก็จะพาไปดู กบนะครับ เมื่อกี้ปลาเสร็จไปแล้วถ่ายน้ำเสร็จไปแล้ว ตายไป20กว่าตัวครับ นี่กบครับ เลี้ยงทั้งปลาเลี้ยงทั้งกบเลี้ยงทั้งหอยนะครับลองเลี้ยงดู เห็นกบยังครับ กบโตไวมากครับ ไปดูหอยต่อครับ เช้านี้อากาศดีครับฝน ไม่ตกนะครับเหมือนจะตกก็ไม่ตกครับ โอ้โหขึ้นมาหอยเต็มเลยครับผมเอาไม้มาเสียบไว้ให้หอยไข่เต็มจริงๆครับ นี่ครับไข่หอยอันนี้ที่ผมเก็บมาที่ผมตากไว้คือที่เก็บมาจากธรรมชาตินะครับ แต่นี่ผมเอาไม้มาเสียบมันขึ้นมาไข่เองนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเต็มไม้เลยครับอุ้ยร่วง เต็มเลยเห็นไหมครับ ไข่เต็มไม้เลยผมเอาไม้มาเสียบ นี่ครับ เต็มไม้เลย แล้วนี่ครับเต็มพื้นเต็ม ต้นหญ้าครับ ไข่เต็มเลยครับ มันไข่เองนะครับเนี่ยผมเอามา ปล่อยไว้เลี้ยงหัดเลี้ยงลองดูเต็มตะข่ายเลย นู่นครับต้นไม้นู่น เต็มไม้เต็มตะข่ายเลยครับ หอยเต็มเลยครับดูนะครับ มีหอยเชอรี่สีทองผสมอยู่ด้วยนะครับ หามาจากธรรมชาติแล้วก็ลองมาปล่อยเลี้ยงดูนะครับ ไข่ที่ผมไปเก็บมาก็ เริ่ม ร่วงมาเป็นลูกไข่หอยเชอรี่นะครับตัวสีน้ำตาลเล็กๆครับหล่นเต็มเลย เต็มเลยนะครับ เช้านี้ที่ทุ่งนาผมกักตัวที่ทุ่งนาก็บรรยากาศก็ สบายครับ อากาศดีมากครับ ก็ถ่ายให้ดูนะครับ แค่นี้แหละครับ เดี๋ยว ยังไงพรุ่งนี้ผมถ่าย มาให้ดูอีกทีนะครับกบปลาหอย สวัสดีครับ